ຮູ້ວ່າຕອນເຊົ້າມັນມີເວລາໜ້ອຍ ຂ້ອຍເລີຍຫ້າງອັນນີ້ແຕ່ມື້ວານ ມື້ຄືນນີ້ ອັນນັ້ນມັນຢາກັນແດດ sunscreen ອັນນີ້ຫັ້ນບໍ່ໃຫ້ຍຸງ ໃຫ້ແມງໄມ້ມາກັດເຮົາເນາະ ຢາພ້ອມ ປວດຫົວ ຕ້ອງເອົານ້ຳ ມີຫຍັງອີກແນ່ ອືມ ໝາກອະງຸ່ນ Grapes washed last night. Are we ready?
Yes.
<laughs> ไปแต่เช้า here ไปแต่ เช้า
Ready to rock.
มันนะ <laughs> ขึ้นภูขึ้นผานี่เป็นยังไงตื่นแต่เช้าเนาะมื้อเนี่ยตื่นเต้นบ่ตื่นเต้นบ่
จอยตื่นเต้น
ตื่นเต้นคือว่าเสียงคอยเด้อ
โอ้ยเสียงแห้งๆได้
<laughs> ผู้ตื่นเต้นนี่คือว่าเสียง
ตื่นเต้นเสียงกระบอก
คอยแท้ โอเค มื้อนี้อ่ะนะไปขึ้นภูอีกแล้วอยู่แถว Lake Louise อันขี่รถ Porsche เว้าให้ฟังหมู่ค่อยน่ะอันอันสุดก่อนเนาะอาทิตย์ก่อนก็ไปแถวอัน Moraine Lake ก็มี choice แบบมาเลือก between an Infiniti หรือว่าไป Tesla
Lexus.
<laughs> บัดบัดค่อยบัดค่อยนี่ขี่รถ Nissan <laughs> เออขี่รถ Nissan Sentra อีกโอ้ยอันน่ะมีแต่หมู่มีแต่อันรถคันงามๆเนาะก็โชคดีไปได้หนึ่ง เพราะว่ามันนั่งนั่ง comfortable นั่งง่ายนั่งสบายดีเนาะไปทางไกลสองสามชั่วโมงเสีย อันนี้อันให้สัตว์มันข้ามอีบ้านเฮาบีบ่เนาะอั ໝາຍຄວາມວ່າເວລາມັນມີສັດຫຼາຍອີນີ້ຄືໂຕໝີໂຕອັນນາກວາງອ່ະກວາງເນາະເຂົາຮ້ອງນະວັນນີ້ລົດມັນຂີ່ໄວເນາະຄັນເຈົ້າຂີ່ໄວຫຼາຍແລ້ວສັດມັນຂ້າມນະຈາກຈາກພາກອີຕາຍຈາກຄົນຈາກສັດ <laughs> ມາຈອດທີ່ນີ້ຄັນມັນເຫັນວ່າມັນມັນຢືນບອກວ່າคุณโฟแล้วมันมีตัวเทิง
Yeah.
ເຢັນນິດນຶງບອກພວกเจ้าຄິດວ່າ
Good perfect
perfect อ่ะอย่าง ตอนนี้มันประมาณสิบอาจจะเบอร์เมื่อกี้สิบองศาบ่
สิบระวังสิบอ่ะ
ระวังสิบเนาะ
เมื่อกี้สิบจุดสามห้า
มาฮอดแล้วเนาะ Lake Louise มาแต่เช้าสิก็ยังคนหลายอยู่ได้ส่วนหลายคนมานี่เข้ามาถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่นี่ แต่พอค่อยเห็นสิมายาง ถ้ามีโอกาสคันบ่เอ่อปีซีคนบ่หลายเรียนคิว แต่เบิ่งนี่ก็ยังหลายนะอาจจะไปขี่พายเรือ มาแถวนี้ต้องมาแบบบ่ต้องมาวันเสาร์วันอาทิตย์ผู้ใดยานแดดนี่ต้องมาแต่เช้าเด้อ <laughs> เพราะว่ามาแล้วมันแดดฮ้อนย่างเข้ามาสิบนาทีนี่ก็ยังว่านะฮ้อนละไปเปลี่ยนเสื้อเนาะอันมาคันมาบอนมันมีคนย่างไล่นะมันจะบ่มีอันตัวมีพอมีมันยานคนต้องมีเสียงอันนะก็ทำมานะ <laughs> มาแล้วบ่ไหวก็ต้องไหวแม่นแหละ มีทางเลือกได้ปะกันว่าติตัวไฟตัวมัน <laughs> ดอกอีหยังเนาะนี่ แบบมันปีนลงนะ
ไว้เขาไม่เคยไทย
ทำท่ายึดเพราะว่าเมื่อย <laughs> เมื่อยบ่อยากให้เขาฮู้ว่าตีทำท่ายึดทำท่าถ่ายรูป <laughs> ผู้มีกระเป๋า อ่าน knapsack ธงสีเขียวนี้ตื่นเต้นไล่ได้นะ <laughs> ตื่นเต้นไล่ไปช้อปปิ้งเกิบกับไม่มึงดูเกิบกับครูไม่ backpack ก็ไม่หมวกก็ไม่
เสียดายแต่คนไม่หมด
<laughs> แล้วอันผู้อยู่ข้างล่างนี้ ตื่นแต่สองโมงเช้า <laughs> ตื่นแต่สองโมงเช้านอนบ่หลับตื่นเต้น ตื่นเต้น อันผู้ใดเจ็บคิงบ่แล้วคิดว่าตัวเองบ่ลื่นยางหรือว่ามื้อนี้มันยากยากกลับเมื่อเราอาบน้ำแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนแล้วใส่เกลือ เกลืออยู่นี่เขาห้อง Epsom salt ว่ามันเกลือเฮาอัน กินไหนมันก็มีซื้ออยู่แถว pharmacy Walmart โอเคอันนี้ตื่นจากโมงเมื่อเช้าน่ะตื่นเต้นไปฮอตเท่าใด
นอนสองโมง นอนสองโมงตื่นหกโมง
นอน นอนสองโมงตื่นหกโมง อันนี้ก็ถ้าถ้ามายางวันไหนนอนบนหลับไปนอนสองโมง ตื่นเต้น นี่นะฮักนะฮักเล็กน้อยนี่ มันเข้ายางได้ก็เฮาก็ยางได้เด้อจอย มาแล้ว
ไปรถไม่เลยเหรอ
เนาะจักหน่อย ออมนี่ขึ้นมากับแม่นแล้วนะ จักหน่อยนี่ซ้ำเถอะเลยได้จักหน่อยก็ฮอตจักหน่อยจักหน่อย <laughs> อีกจักหน่อย
เมื่อไหร่นี่นอนปานตาย
<laughs> นอนฝันตาย ผู้ใดมีฟัวพวกมีแฟนนี่อิซ่าเด้ให้เขาบีบ <laughs>
เอานี่แหละบ่มีนะ
โสดน่ะ เออ มานี่ก็มีสามโสดสี่โสดได้นี่นะมื้อนี้ <laughs> ติดต่อค่อยได้แล้วเด้ออย่าลืม subscribe <laughs> คัน
ไกลเด้อ
subscribe เลยติดต่อให้
โสดเด้อโสดเด้อ
<laughs> ก็ย้อนโสดเราอยู่ผู้ชายมานำเนาะ
เออ
<laughs> อายสิท่าอยู่นี่ไปติหมดแล้ว ป้าน้องอันน่ะย่างบ่ไหวอ่ะน้องสิขี่อายนี่เลย
ไอ้ที่ท่าอยู่นี่
<laughs> ก็ยังวะ สิขี่คนหรือขี่ม้า มันมีก็ม้าหมา พวกเจ้าเอ้ยคือว่าเก่งแท้บ่เห็นพักผ่อนจากบ้าน เพราะว่านี่นี่มันงาม เพราะว่า Mirror Lake ขั้นค่อยนึกว่าไกลๆนี่ก็ยังไว้สิฮอดแล้วคือว่าบ่ฮอดจักเทื่อ
ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ไปที่เฮาเถอะ
จังน้อยนี่แหละ
น่ะเด้
กายนี่เราไป Tea House
ไปพักผ่อนท่าเข้าใจก่อน
เออเพราะว่าอีตนไอ้จอย ผู้เจ้ากินข้าวนี่ก็ได้เพราะว่ากินแต่นั้นมันคนไล่ได้ พักผ่อน ต้องกินข้าวแม่เบิ่งคือบ้าน <laughs> อีเป็นลม อาหารการกินค่อยลาวสไตล์ <laughs> เอาข้าวเหนียว เอาหยอกับซีน เป็นบอซีนมา ใส่เจียวพวกเผ็ด <laughs> ระวังเจ็บท้องนะพวกเจ้า เจียวพวกเผ็ดมาอย่างดีนะ
อืม
ໂອ້ ຫໍ່ມາເປັນອັນນີ້ ແຈ່ວເຜັດນະ ຜູ້ລະອັນເລີຍວັນນີ້ນະ
ว่านะ
<laughs> นึกว่า คือว่าเฮ็ดดีเฮ็ดเก่งแท้เว้ย เอามาผู้ละอันเดียวว่าเผ็ด ว้าห้างเออแต่เทื่อหน้าก็ฟังแทนที่จำนำกันมันก็ดีได้มาผู้ละห่อผู้ละกล่องแจ่วเผ็ดนะ
อันเดียวให้แหละจำนำกันเอา กระบอง
นี่
บ่
ที่ที่จริงมันก็น่าจะเผ็ดแต่เพราะว่ามันซื้อเจียวบ่เผ็ด So กำลังมาฮอด Mirror Lake. I think มันมัน สามจุดหก กิโลเมตรย่างขึ้นมา แถวนี้ยังบ่ฮอดถึงเท่าใดเพราะว่ายังบ่ได้เห็นนั่นนะอันวิวของ Lake Louise เทื่ออันนี้ก็ประมาณแม่ย่างมาฮอดนี่ maybe สองจุดครึ่งกิโลเมตรนี่แหละมาฮอดตัวนี้ เห็นบ่มังหินอันนี้นะ hiking shoes หากก็เห็นดอกไม้สีแดง ตัวนี้มันบ่มีลายดอกไม้นะ แมง แมงลายตัวนี้มันกินนางกินข้าวอยู่ แมงมันมาขนาดสิทยาโอ้งามตัวนี้ แม่นความมาหอดนี่แล้วต้องไว้บ่ไว้เขาสิทิมปะ <laughs> บ่ไว้เขาสิทิมไว้ยานตัวมี Here's the tea house. อันนี้ดังเข้ามากินอันน้ำสาซาเฮือนมันห้อง tea house เนาะมันมากินน้ำสา ว่าย่างขึ้นมาแล้วมันเมื่อยนะ มาพักผ่อนเขาก็เลยมาแวะกินน้ำสาสันเนี่ย
Don't let them bite you.
มันกินอยู่
เออมันมันมันมาข้อบ่ยอมหนีนะ
มันหูเขาสิให้ได้อันนี้บอกมันยืมมือน่ะ
I heard uh, Little Beehive is also a very nice trail. Another one kilometer. Then there's the Big Bee- Beehive, one point six.
Okay, let's go. Come on. Come on, leave him alone.
วันนี้มันขึ้นสูงแต่มันยากยางยากได้หนึ่งนะมันนี่นี่สูงตามวาด Nice rock formation. Beautiful. โอเค งามเนาะวิวอีเนี่ย แบบมันได้ซ่องเลก งามงาม มาเด้อมาเด้อไพสิมาลินนะ ปีหน้าค่อยสิเริ่ม tour company เอาราคากันเอง <laughs> ราคากันเองเอาอะเอาเป็นว่าคันเอารถค่อยมาสิเอาสองร้อยดอล Canadian <laughs> อย่าลืมทิปอีกได้นะ <laughs> Wow, it's all I could say. Wow. งาม งามงาม เบิ่งมานะมันยังมี Instagram มันเอง ไอ จี
โอ้แค่มาข่อยเด้
It's uh, dandelion hearted.
เอออย่าไปปล่อยเด้เจ้าน่ะไปจับตายหาเด้
Oh yes. ผู้นี้บ่ไปฮอดถึงบ่อยากให้เสียใจ โอ้ย มันบ่งามปานใดดอก <laughs> ค่อยล้มเมื่อกี้บุยไฟถ่ายรูปทัน <laughs> ล้มพลาดล้มเมื่อกี้ เพราะว่ามันเปียกเด้ไอ้จอยมันเปียกในเมื่อกี้ Looking good. <laughs> ในผู้ใดมาบ่ไหวนะ
เออ
ขี่ม้าม้ามันเบิ่งงาม
อืม
โอ้ ปีก่อนค่อยขี่อยู่แบงมันเป็นร้อยเพิ่นว่า
โอ้
อย่าร้อยร้อยสี่สิบคันกินข้าวบาร์บีคิวนำนะนี่คนมีอายุก็ยังว่ามา ມັນກໍບໍ່ຍາກປານໃດ ອາກາດດີມື້ນີ້ ຍ່າງຂຶ້ນກໍປະມານສອງຊົ່ວໂມງປາຍເນາະ ໝົດລົງກໍມີແຕ່ຊົ່ວໂມງປາຍ Good job, everybody. Okay. Okay, let's interview each one of you. ເສື້ອສີຟ້າກ່ອນ ເສື້ອສີຟ້າມາອີກບໍ່
Of course.
ເສື້ອສີດຳ ອີກຂ້ອໄປຄິດມັນກ່ອນອະ ເສື້ອສີດຳຊາເສື້ອສີດຳນີ້ນະ <laughs> ຜູ້ທາງໜ້າເດ້ ຜູ້ທາງໜ້ານີ້ແນ່ນອນ For sure ວ່າຊັ້ນເດ້ ມາມາ <laughs> ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ customer ແລ້ວຄ່ອຍນະ <laughs> ໂອເຄ ຍ່າງແລ້ວແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍມີແຕ່ເທົ່ານີ້ແຫຼະມາຝາກເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກພິລຶກ ແລ້ວກໍຍ່າງກໍບໍ່ຍາກປານໃດ ໃຊ້ເวลาກິນເຂົ້າສອງເທື່ອ ພັກໄປນຳ ມີແຕ່ເທົ່ານີ້ມາຝາກ ຄັນມັກກໍຢ່າລືມກົດ like ກົດ share ກົດ subscribe ເດີ້ ອັນກວດໜ້າຍາມຮ້ອນນີ້ຊິໝົດນີ້ຄືຊິໄປອີກສີ່ຫ້າເທື່ອຫວັງວ່າຈະຢ່າລືມຕິດຕາມເດີ້ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.